สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพียรวานรชาแนลค่ะ มาค่ะ กินข้าวเช้าด้วยกัน แม่เพียรได้ กระถินริมรั้ว คุณกระถินริมรั้วนะคะ เนี่ยแม่เพียรอยู่ช่องป้าดาเนาะกระถินริมรั้ว แม่เพียรชอบกินกระถินมากๆเลยนะ <laughs> กระถินริมรั้วแล้วก็ผักต่างๆ อันนี้วันนี้ ป่นปลาแห้งนะ มาเด้อป่นปลาขาวแห้ง ข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> พอดีเก็บกระถินริมรั้วมาจาก งานไร่น้ำหนึ่ง ช่วงนี้ผักกระถินจะหายากแล้วนะมันหน้าแล้ง ก็เลยนึกได้ว่ามีปลาแห้ง อยู่ในกล่อง ก็เลยตำปลาแห้ง กินกับกระถิน อร่อยมาก ใส่พริกผง แม่เพียรตำใส่พริกผง เอามาจาก เหลือจากข้าวต้มข้าวเปียกก๋วยจั๊บอุบล เพราะถ้าใส่หมดนี่มันจะเผ็ด ก็อันนี้สงเอามาทำป่นปลาแซ่บ เดี๋ยวจะเอาพริกสดมากินเป็นลูกโดดอยู่ วันนี้พี่อุ้มตื่นแต่เช้า ไปเก็บสัมภาระจาก สวนยางน้องสิริบังออน เพราะว่าขั้นตอนทำกระท่อมมันเหลือแค่มุงหลังคา ขนมาที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานแล้วนะ เพื่อ จะเริ่มทำงาน ให้มันไวๆเนาะทำแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่เร็วเท่าไหร่ ยังไม่ประกอบ ในส่วนที่ว่าเป็นนั่งร้าน ให้กับผัก ถั่วฝักยาวผักเลื้อย ที่อยู่สวนน้อง โคกน้องนาลุง พริกสด พริกสดๆนี่ก็ กินกับป่นปลาได้นะ <laughs> เก็บมาจากหลังบ้านเนาะ ลูกนี้ยิ่งใหญ่เลย ปลูกเอง กินเอง แต่ว่าปลาไม่ได้หาเอง ไม่ได้เก่งเหมือนนิกกี้ นิกกี้ไปหาปลาในนาข้าวป้าแตน ไปไล่ไล่ไล่ ให้มันมากองกันอยู่แจนา เสร็จแล้ว วิ่งมามองหน้าป้าคำใส แล้วก็วิ่งกลับไปวิ่งกลับมา ป้าคำใสนี่ก็เก่ง อ่านภาษากายหมาออก ก็เลยเดินตามไป ไม่รู้ถือกระแป๋งตามไปด้วยหรือเปล่า <laughs> แต่ได้ปลามา5 ตัว ป้าคำใสได้ปลามาปิ้ง5 ตัวเลย โอ้ ปลาขาว เอือบเกลือสดๆนี่ปิ้งนี่แซ่บขนาด อันนี้แม่เพียรป่นปลา ป่นปลาขาวแห้ง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ คิดว่าวันนี้จะออกไป เล่นน้ำหนึ่งอยู่ มีหลายจุดที่จะทำ เช่น จะไปตัด ต้นไทรน่ะมันสูงไป ตัดให้มันเตี้ยๆ คงไม่มีใครมาขุดมาเอาไป เราก็เลยจะตัดให้มันเตี้ย เนาะมันรกไป พอสวนรกแล้วก็จะน่ากลัว ก็เลยจะตัด จะเอาหลานเติ้ลไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวให้หนึ่งไปโรงเรียนก่อนถึงจะออกไปสวน กินข้าวกันหรือยัง มาเด้อมาเด้อ แจ่วปลาแห้ง กับมะกะถิน มักท่มแก่ ไม่ใช่สตอนั่นนี่ แต่เป็นกระถินริมรั้ว อยู่ที่ ไร่น้ำหนึ่งกับมลภพ พี่อุ้มเขามีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะ เนื่องจากเมื่อวาน แม่นะให้เขาเอา โทรศัพท์เครื่องเก่าของแม่นะ ไปถ่ายคลิปให้ ที่สวนยางกระทิบคลิปทำท่อม ทำกระท่อม เขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเขาเคยทำเป็น YouTube ก็เลยไปค้นหาในโทรศัพท์ เครื่องของเขา มีจริงๆ ชื่อช่อง ไร่น้ำหนึ่งวักกมล ภพ ภพแปลว่าภพชาติ กมลก็กอไก่มอม้าลอลิง ชาแนล วักชาแนล ภาษาไทยหมดเลย แล้วมันก็จะขึ้น ยังไงก็ฝาก เข้าไปกดติดตามเขาเป็นขวัญกำลังใจให้อุ้มหน่อยนะ อุ้มไม้ไผ่ ตอนนี้เขามีผู้ติดตาม ทำมาหลายปีมีผู้ติดตาม เมื่อคืนนี้ดู26คน ตอนเช้าแม่ไปดู31คน เริ่ม คลิป เริ่มเคลื่อนไหว แล้วก็อีกช่องหนึ่ง อันนั้นเปิดมา5 ปีแล้ว ชื่อช่อง องอาจ บัก <coughs> ปะจันทศรี เป็นนามสกุลเขาอะ แต่คงทำช่องนี่แหละ ช่องสุดท้ายนี่แหละ ที่เขาเปิดมาแล้วเป็นเวลา1 ปี 1 ปีหรือ2 ปีเนี่ย ชื่อไร่น้ำหนึ่งกมลภพนะ บางทีคนเรา เคยทำเคยเปิดแต่ว่าลืม พอเปิดดูก็เห็น มีวิดีโออยู่ในนั้นประมาณ6-7 เรื่อง เริ่มต้นดีกว่าไม่เริ่มต้นเนาะ มาลูกนี่เถอะ เสียงน้องหนึ่งไอแตกโคบๆอยู่ ไม่รู้จะไปโรงเรียนได้ไหมแต่น้องเติ้ลว่าไม่ไปแล้ว เจ็บคอคอแห้งนะ ไม่ไปก็จะเอาไปเป็นเพื่อนอยู่ไร่ เพราะว่าแม่เพียรก็ไม่กล้าไปคนเดียวเหมือนกัน มีหลานไปด้วยก็ดี วันนี้ป๊อป กับโดไม่ได้ไปทำงานเนื่องจากทำเสร็จแล้ว แม่เพียรก็จะออกไปเก็บ ส่วนที่ยังไม่เสร็จ หรือยังไม่ละเอียดพอ เนาะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิป เพราะว่าที่นู่นไม่มีสัญญาณต้องถ่ายเป็นคลิปเอา วันนี้ว่าจะไปตัดกิ่งชะอม แถว องค์พระพิฆเนศ แล้วก็ตัดต้นไทร ให้มันเตี้ยลงมากๆ เดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกันนะ อย่าลืม ไปไล่น้ำหนึ่งกับพลภพ กับแม่เพียรวานร เพราะว่าพี่อุ้มน่ะไม่ได้ไปกับแม่ เขาไปทำงานที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจานแล้วเมื่อกี้นี้ พ่วงของเยอะแยะ ทั้งโต๊ะเลื่อยวงเดือน ที่เป็นเครื่องทุ่นแรง แล้วก็เครื่องมืออื่นๆเนาะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ